พร้อมครับผม เทปครับ 5 4 3 2
ครับผม
คือตอนแรกเห็นเล่นใช่ไหม
เพราะว่า
เพราะว่าตอนนั้นเหมือนบทก็ไม่ได้แบบคิดว่ามันจะแบบมาหวานกุ๊กกิ๊กอะไรขนาดนั้นสองคนก็ไม่คิดว่าแบบ
อ๋อ
มันไม่มีบทหวานกันเลยนะคะ
เพราะว่า ดูเหมือนกับบทจะหนักไปทางแม่มากกว่าครับ
ค่ะ
เป็นแนวแม่ผมกับเขามากกว่า
เป็นแบบแม่ลูกแม่กับ ตัวร่างทรง
ใช่
ร่างทรง
ร่างทรง
ในเรื่อง
เออ
ร่างทรงไงไม่เคยดูเหรอผมดู
ร่างทรง
เรื่องอะไร
คัดเชือก คัดเชือกก็เล่นอยู่แต่เรื่องที่เขาเล่นคู่กันเนี่ยชื่ออะไรนะจ๊ะชื่ออะไรนะ
พูดไปเรื่อย
เห็นไหม
ยายกัลยาที่มีพี่นุสบาเล่น
เออ
เออ
พี่นุสบาเล่นเป็นใคร
อะไรเป็นใครอ่ะ ผมรู้ผมดูละครครับผมดูคุณดูหรือเปล่าเอ้า
พี่ต้นคือใคร
ละครเขาเกี่ยวกับ
พอละจบ
เขาเป็นดารามาก่อน
ขอให้จบแล้วอันนี้เป็นความรู้สึกของ
อ๋อ
นี่ดู
น้องโบ
ครับผม
ของคุณไม้นะคะ
ผมว่ามันจะออกทางแบบสายตามากกว่าเนาะเวลาเล่นคือพูดกันน้อยแต่ว่าใช้ตามากกว่า ครับ
ใช้ตามองเหรอ
ใช่
ตาหวาน
อ๋อหวานขนาดไหนฮะเวลามอง
นิดนึงจ้องจ้องนิดนึงได้ไหมฮะ แจ็คก็ดีใจด้วย แจ็คก็ดีใจด้วยถ้าโบชอบไหมจริงๆอ่ะ แจ็คขอไปเอง
อ๋อ
ไปคบกันตั้งแต่เมื่อไหร่
ขอไป
เคยไปสัมภาษณ์เขาแล้วขอเป็นแฟน
แล้วเขาว่าไง
เขาบอกไปไกลไป อย่างนี้เลยเราก็โอ้โหเสีย
แต่ว่าเรามีโรเล็กก็บอกเขาหรือยังเรามีทองนะ นี่สลึงอย่างทอง
ไม่เกี่ยวเขาไม่ได้มอง
โป่งเลย
โบไม่ได้มองคนเลยนะเขาโบชอบคนที่แบบที่มาจากจิตใจจริงฮะ
อ๋อ
ดีไหม
ฮะ เขาชอบไหมนะจริงๆแล้วอ่ะเขาบอกเราเราก็เลยบอกเออผมสัมภาษณ์เขาในกองอะไรเงี้ย
เหรอ
เขาชอบแต่ผมก็แบบเออก็ดีใจด้วยที่แบบ
มึงบ่นอะไร มึงนั่งบ่นนั่งจมอะไรฮะ
พี่ผมอกหักนะพี่ผม
เอางี้ดีกว่าทั้งคู่ครับก่อนที่จะแฟนคลับเนี่ยมาตามให้จิ้นกันมากมายขนาดนี้ขอย้อนวันวานดีกว่า
เออ
ย้อนวันวานสักหน่อยว่าทั้งคู่เนี่ยเข้าวงการมาได้ยังไงครับผม เริ่มจากไม้ก่อนเลย
อ๋อ ก็เคยประกวดดัชชี่ครับตอนประมาณม.4 ครับ
อุ้ย
ม.4 เราได้ปุ๊บ ก็หายไปเลยครับโผล่มาอีกทีประมาณปีหนึ่งผู้จัดการเข้ามาเห็นที่ขอนแก่นประมาณสงกรานต์
หายไปเลยหายไปทำอะไรฮะ
เรียนครับคือไม่ค่อยสนใจครับ
อ๋อ
เดี๋ยวนี่คนขอนแก่นเหรอคะ
ใช่ครับ
ตายแล้วคนขอนแก่นหล่อมากเลยอะ
จะบอกว่าขอนแก่นนี่หล่อหลายคนนะเวีย
อืม
ไม้
ใช่ครับ
อ่า
แล้วใครวะ
ณเดชน์ณเดชน์
ณ เดชน์
เออหล่อ
ใครอีกฮะ
คนสระบุรีก็หล่อไม่เห็นแปลกเลย
มีโตโน่
โตโน่ก็หล่อ
โตโน่บิ๊กเอ็ม
โตโน่
สิ
บิ๊กเอ็มสิงโต
เฮ้ยบิ๊กเอ็มด้วย
สิงโตนำโชคหล่อเหรอ อ๋อสิงโตนำโชค
ไปเล่นมุก
เรื่องจริงเรื่องจริง
หลังจากนั้นพอหายไปปั๊บ
เอออ่ะหลังจากนั้นพอไปเจอที่ขอนแก่น
ปุ๊บก็ชวนเข้ามาอยู่วงการครับแล้วก็ปีสองปีสามไม่ต้องไปเรียนที่จีน ก็เลย
ไปเรียนที่เมืองจีนเพราะว่า
ใช่ครับเพราะว่าเป็นหลักสูตรครับเป็นหลักสูตรของมขครับ
ขอนแก่นมข
กลับมาอีกทีปีสี่ผู้จัดการก็โทรหาว่ายังสนใจอยู่ไหม
ค่ะ
ครับก็เลยลองมาดูครับ
แต่จริงๆไม้บอกว่าไม้เคยให้สัมภาษณ์บอกว่าจริงๆแล้วไม่ได้อยากเข้าไปในวงการบันเทิง
ตอนแรกไม่อยากเลยมาเพราะว่าหนึ่งเขามีตั๋วเครื่องบินให้ฟรี
โอ้ มาเล่าวะเอาวะมาลองเที่ยวดูวะ
เฮ้ย
พวกคนเราอยู่ขอนแก่นจะเข้ากรุงเทพมันก็ยากลำบากอยู่นะ
ใช่คือมาวันศุกร์กับวันอาทิตย์อย่างนี้ครับ
ตั๋วฟรีอะไรก็ฟรีใช่ไหม
ก็เลยมาประกวดเมนเฮลก่อนครับ ได้มีเพื่อนเยอะแยะเลยทีเนี้ยสนุก
คือเรากะว่ามาประกวดหรือเรากะว่ามาเที่ยว
ตอนแรกมาเที่ยวก่อน
ค่ะ
เขาเลยบอกว่าให้เราไปออดิชั่นเมนเฮลครับ ก็เลยได้เข้าไปประกวดเมนเฮล
ก็เลยมาจนถึงทุกวันนี้
ใช่
และมาช่องเจ็ดสีของเราได้ไงคะ
ตอนแรกคือ ไปเรียน acting ก่อนครับ เราดื้อมากจนผู้จัดการแบบไม่เอาแล้ว
อ้าวโถ
ไม่เอาแล้วก็เลยส่งกลับบ้านก่อน
ค่ะ
ผมก็เลยกลับไปปฏิบัติธรรม7 วันแล้วกลับมา
เดี๋ยวทำไมอยู่ดีๆคุณแสบซ่ามากเลยกลับไปปฏิบัติธรรมด้วยตัวเองหรือมีใครส่ง
เออ
คือไปประกวดเมนเฮลใช่ไหมแล้วมีเพื่อนเยอะ
ค่ะ
ก็แบบเรา ไม่เคยเห็นนะเนาะ
ยังวัยรุ่นอยู่ก็เกเรบ้างนิดๆหน่อย
นิดนึงครับเขาไม่ไหวแล้ว
ส่งกลับของขอนแก่นเลยใช่ไหมฮะ
ขอนแก่น7 วันครับ
ๆแล้วไปบวชที่ไหนคะ
บวชขาวครับแม่พาไปครับ
อ๋อแม่พาเขาเงียบ
7 วันปิ้งเลยกลับมาเป็นคนดีเลย
นี่
อะไรนะ
อะไร อะไรเราพูดอะไร จะบอกว่าคุณไม้เนี่ยไปเรียนถึงเมืองจีนภาษาจีนก็ต้องได้เยอะ
ครับผม
พอได้ไหม
พอได้ครับ
ในเมื่อพอได้แล้วก็สอนโบพูดสักหน่อย
พอจีบสาวได้
ไอ้ พูด
เขาว่าอะไร
ผมรักคุณ พูดอะไรผมไม่รู้ผม
นี่ห่าวไงบอก
我爱你อันนี้ขนาด ว่า
ไปคุยกันในห้องแต่ง ถามว่าโบเป็นแฟนกันไหม
ก่อน
ทุกอย่างมันออกมาจาก
จริงๆจัดไปไหมมีโอกาสแล้ว
เอ่อ เคยห้อยอยู่สูง อันนี้แปลว่า ดอกไม้งามย่อมมีเจ้าของ อู้ยเพลงนี้ ถ้ายังไม่มีเศรษฐีนะฮะ
เฮ้ยโอกาสแล้วเลย ช้า
คิดว่า
มีเสน่ห์มากเลยอ่ะน่ารักมากไหม
ถือว่าคือแบบเขาออกมาแล้วมันแสดงผมถึงว่าไม่แปลกใจว่าทำไมแฟนคลับถึงรักเขา
ได้ข่าวคุณบอลที่พูดจีนได้ด้วย
เอาแล้วสิ เอาแล้วสิ
ดอกนี้เต็ม
มันส่งมาขนาดนี้แล้ว
ต้องเล่นแล้ว
มาไม่ทันตั้งตัวด้วย เอายังไงส่งยังไง
เล่นแล้ว คุณบอลเห็นอย่างนี้ครับไปเรียนจีนมาครับผม
เอาเลย
นะฮะ
ไม่รู้ว่าจะพากันฮาหรือจะพากันเครียด
เรียนก่อนไอ้ล็อกที่พี่สอนผมแล้วหนึ่งตัวเล่นไป
เหนื่อยใจก็เรื่องของคุณโบ คืออยากจะบอกว่าน้องไม้นะครับ
ค่ะ
พอมาเป็นพระเอก เรื่องแรกคือ
พอได้เข้ามาทำงานวงการและเป็นพระเอกเรื่องแรกแล้วเป็นยังไงคะ
เรื่องแม่ค้า
ใช่
ใช่ไหมฮะเรื่องแม่ค้าได้ข่าวว่าเล่นไม่ได้ จนเขาเกือบจะเปลี่ยนพระเอกเลยเหรอเพราะอะไรอ่ะ
คือเรื่องแรกที่เล่นเป็นเรื่องเลือดเจ้าพระยาครับ เราเรื่องนั้นคือมีแต่ยิงมีแต่บู๊พูดน้อย
อ่า
แล้วพอมาเล่นแม่ค้าพูดเยอะมากวันแรกที่มาถ่าย
เรื่องเจ้าพระยานี่เราสบายคล่อง
สบายครับบู๊ต่อยตีแล้วก็ยิงอย่างเดียวคือแม่ค้าพูดเยอะมากจนแบบวันแรกพูดประมาณ
ค่ะ
โอ้ยาวมากอะสองหน้า
ดูหน่อยแม่ค้าแม่ค้าซื้อมาดูหน่อย
ห้าบรรทัดห้าบรรทัดอะไรเงี้ยพี่
อุ้ยเยอะนะ
ใช่ โอ้โหวันแรกแบบ ท้อมากครับ จนแบบผู้กำกับบอกเปลี่ยนพระเอกได้ไหมคือพูดเล่นแหละแต่เราสะเทือนขวัญมากแล้วนะ มากเลยคือตอนนั้นก็คิดอยู่ว่าตรงไหนเนี่ย
ครับ
จนสุดท้ายคือเขาบอกว่าเออพูดอะไรก็พูดเถอะให้มันตรงก็พอแล้ว
แล้วมันยาวใช่ไหมมัน
ยาวมากคือแบบเข้าใจก็พูดไปเถอะอะไรอย่างงี้ บางครั้งก็ย่อให้เหลือฝา
แต่ความเข้าใจ
บางครั้งรวบไปเลยก็มี
ไม่แต่ก่อนเรามากองเราได้อ่านบทมาก่อนไหม
อ่านครับหลายอย่างที่วันแรกคือเป็นเรื่องที่สองแล้วพูดเยอะคือตื่นเต้นด้วยพูดตรงๆเลยจำอะไรไม่ได้เลยมีทั้ง blocking ทั้งอะไรหลายอย่าง
พี่จะบอกให้นะเวลาเราเข้าวงการบันเทิงคือว่าเราต้องมีตัว พี่อยู่วงการพี่อยู่มา10 ปีพี่มีทุกวันนี้แจ็คแฟนฉันเนาะ
โอ้โห ตามเรื่องเดียวนอกนั้นที่ผ่านมาเวทเจ๊งทุกเรื่อง ไม่น่าคุยเลย
ล่าสุดดิพี่ไปเล่นหนังคุณแดนวรเวชมา
ครับ
ฤดูที่ฉันเหงา
แล้วเป็นไงบ้าง
เหงาทั้งโลก ไปไปพอแล้วพอแล้ว
เอาคำบอกน้องเขาดีๆพูดเขาดี
จริงๆผมว่าไมค์เป็นคนมีพรสวรรค์แล้วแหละตอนนี้เพราะว่ามีกำลังใจที่ดีอย่างโบนะฮะ
ครับ
เต็มที่เต็มที่แฟนคลับด้วยพักเรื่องไม้มากดีกว่ามาย้อนวันๆของน้องโบบ้างดีกว่าครับผมเพราะแจ็คเนี่ยสืบมาว่าน้องโบของผมเนี่ย
ๆนี่อะไร ต้องจับฟังคำดีๆ
น้องโบแล้วกันก็คือเข้าวงการมาตั้งแต่เด็กนะฮะ ตอนนั้นทำอะไรครับ
ตอนนั้นอายุ คือตั้งแต่แรกคือเข้าวงการมาคือแม่พาไป cast ถ่ายโฆษณาค่ะเหมือนแบบตามโมเดลลิ่งอะไรเงี้ย
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่คะ
ห้า เด็กมาก
เด็กมากเลยก็เล่นโฆษณา
ใช่ แต่ว่าบางตัวไปออกที่เวียดนาม
โอ้โหคุณแม่พาไป
โอ้คุณแม่พาไป cast พาไปดูแมวเหรอครับ
คนบ้าเลยพาเป็นลูกมาดูแมว
แต่เห็นบอกว่าพอโตมาหน่อยนึงก็ไปเป็นนักร้อง
ใช่ค่ะก่อนหน้านั้นก็เป็นนักร้องก่อนเป็นนักร้องแล้วก็อายุ13
ค่ะ อายุ13 ก็เริ่มมาเป็นแคส
ประมาณ 13เป็นนักร้องค่ะแล้วพอประมาณ17ก็มาเป็นไทย
ค่ะ ไทยซุปเปอร์โมเดล
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมคุณแม่ถึงได้แบบพาเราไปตั้งแต่แรกเนาะตั้งแต่5 ขวบตั้งแต่อะไรอย่างเงี้ยคะ
คือแอบได้ยินแม่บอกมาแม่บอกว่าตอนอายุสาวๆแม่อยากไป แม่อยากไปดูอะไรเงี้ย
นั่นไงนะเป็นความใฝ่ฝันของคุณแม่ก็เลยผลักดันให้เราไปตามความฝัน แล้วตอนหลังมาเราชอบไหมคะ
อืม
คือจริงๆหนูชอบเดินแบบมากกว่าแบบพวกเพราะว่ามันไม่ต้องพูด
ทำไมอะเราก็พูดได้เพราะพูดไทยนี้นะ
ก็พูดแต่ว่า ถ้าให้เป็นทางการจริงๆจะพูดไม่รู้เรื่อง
โบเป็นคนน่ารักนะและพูดเก่งด้วยพี่ชอบ คือถ้าพี่เป็นผู้จัดอย่างเงี้ยพี่จะพูดกับโพลิพัทเนี่ยพี่จะโบพิธีกรเลย
เป็นผู้จัด
ใช่
ใช้คำว่าเป็นผู้จัดจัดชีวิตตัวเองให้เรียบร้อย รถ รถควรให้เป็นระเบียบขึ้นไป รถมันเหมือนกองขยะว่ะ
ไม่ใช่หรอก
รกรก
ไม่มีเวลาไม่มีเวลาแต่โบเลยผมชอบ
ชอบใช่ไหมแล้วก็ตอนนั้นเป็นไทยซุปเปอร์โมเดลแล้วก็มีโฆษณาด้วยมีร้องเพลง
ครับ
ค่ะ
ตอนนั้นเป็นกามิกาเซ่
ใช่
อ๋อ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อเหรอ
คามิกาเซ่เหรอ
ใช่น้องเป็นกามิกาเซ่ด้วย
โอ้ย
แล้วก็เป็นไทยซุปเปอร์โมเดลปี2013
สามค่ะ
ทั้งหมดนี้คุณแม่เป็นเจ๊รันเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็คือจริงๆไทยซุปตอนแรกหนูไม่ประกวด เพราะว่ามันมีแบบสองแง่สองง่ามไม่ได้สองแง่สองง่ามเลยนะ สองเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
สองทางเลือก
ไม่คือตอนแรกหนูเป็นนักร้องถ้าเข้าไป แต่ถ้าไม่แบบถ้าไม่
ไม่หรอกผมติดตามพี่ติดตามโบอยู่หุ่นเขาดีมากๆจริง
คุณนี่รู้ทุกเรื่อง
ไหม ผมเป็นแฟนคลับโบจริงๆคือวันนี้ผมโอเคผมอยากให้คุณรักกันนะ